กิจกรรมความเพียรห้า ครั้งที่ ยี่สิบแปด รหัส สามแปดหนึ่ง พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐพุทวีสตินายกา สัพเพปฏิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากะโล หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโธจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันตลาหุลา กัสสโปจะมหานามโมอาภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสิโนสีสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทลาปัจจะอิเมชาตานรเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทลา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิภักขิเนเมตะสุตกังทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเชชาทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินนาวารสังยุตาสตตปาละลังกตา วาตาปิตะทิสัญชาตาภายราชันตุปัทวา อาเสสาวินะยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัชเร ชินนะปัชระมัชชิมหิวิหารันตังมหิตะเล สทาปเลนะตุงมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตระโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินปัชเรติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคิรีเมขรัง อุทิตโคราชเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิยุชิตะสัพพรันติง โคลัมปนาละวกะมะขะมะทัทะยะขัง คันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาฬาคิริง คะชะวะรัง อติมตะภูตัง ทาวักขิจะกะสะมะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัฏฐะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะกัฏฐะมุทะลัง อิวะ คัพภีนิยา จิจายะ ทุถะวะจะนัง ชะนะกายามัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตามะนังอติอันตะภูตัง ปัญญาปทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปนันทะภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฐิภุชะเคนะสุทัฏฐะหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาภิธานัง ญาณคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐกถาโย วาจโนทินะทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอติคเมยะนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปนินัง ปุเรตวาปารมีสัมภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหนตุชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสกายนังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเล อปาลาชิตะปัลลังเกสีเสปฐะวิโภคะเล อภิเสเกสัพพะพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรัมมจริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลภันตเถปทักขิเน ภวันตุสัพพะมังคลังละคันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ภวันตุสัพพะมังคลังละคันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ภวันตุสัพพะมังคลังละคันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต